สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาถึง อี พี ที่สามแล้วในวิชาภาษาอังกฤษ ในเรื่องของการเทียบอักษร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ จะได้เรียนกันได้อย่างต่อเนื่อง ใน อี พี ที่สาม การฝึกสะกดคำในหมวดตัว E หมวดตัว E ค่ะ E เท่ากับสระเอะ เทียบเป็นภาษาไทย E เท่ากับสระเอะ มาฝึกสะกดคำไปพร้อมๆกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง E G G E สระเอะ G กอไก่ G กอไก่ egg แปลว่าไข่ สอง B E G B บอใบไม้ E สระเอะ G กอไก่ beg แปลว่าขอ ข้อต่อมาข้อที่สาม B E T B บอใบไม้ E สระเอะ T ทอทหาร bet แปลว่าพนัน การพนัน การเดิมพัน ข้อต่อไปนะคะ เป็นข้อที่สี่ G E T G จอจาน E สระเอะ T ทอทหาร get แปลว่าได้รับ ห้า H E N H หอหีบ หอนกฮูก E สระเอะ N นอหนู hen แปลว่าแม่ไก่ หก J E T J จอจาน E สระเอะ T ทอทหาร jet แปลว่าเครื่องบิน jet ข้อเจ็ด M E N M มอม้า E สระเอะ N นอหนู men แปลว่าผู้ชายหลายคน ถ้า man จะแปลว่าผู้ชายคนเดียว men แปลว่าผู้ชายหลายคนค่ะ ข้อ แปด P E N P พอพาน E สระเอะ N นอหนู pen แปลว่า ปากกา ข้อ เก้า P E T P พอพาน E สระเอะ T ทอทหาร pet แปลว่า สัตว์เลี้ยง ข้อ สิบ ข้อสุดท้าย S E T S เท่ากับซอเสือสบฤษีสอสลาบางครั้งเป็นซอโซ่ E สระเอะ T ทอทหาร set แปลว่า จัด เห็นไหมคะว่า ภาษาอังกฤษการเทียบอักษรนั้นสำคัญมาก ดังนั้นหากนักเรียนฝึกจะมีประสบการณ์ที่ดีไล่เลียงจากเรื่องง่ายๆก่อน อย่าลืมนะคะ พื้นฐานคือเรื่องที่สำคัญ เราจะไล่เลียงกันไปจนถึงเรื่องที่ยากขึ้น เพราะฉะนั้นการฝึกจะทำให้เราเก่งขึ้นในทุกวัน แล้วเจอกันใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ